สวัสดีครับมื้อนี้สิพามา ให้ฮอร์โมนทุเรียนเล็กเด้อครับ ทุเรียนปลูกใหม่ พามาบำรุงฮอร์โมนวิธีให้ฮอร์โมน ทุเรียนน้อยทุเรียนปลูกใหม่ว่าเฮ็ดแบบใดอันนี้ก็สิเป็น ถังพ่นนะครับถังพ่นน้อยๆ ประมาณลิตรครึ่งนะครับถังนี้ เติมฮอร์โมนลงไปเลยครับนี่ฮอร์โมนผสมมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ฮอร์โมนนี่ใส่ พ่น เป็นน้ำหมัก บำรุงใบครับบำรุงรากเร่งรากเร่งใบครับ ใส่ฮอร์โมน1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรครับ ฉีดพ่นทั้งใบและทั้งรากครับทั้งดิน เพื่อให้บำรุงให้เขาด้วยครับ ครับไปกันเลยครับเดี๋ยวสิพาไปฉีด นี่ครับฉีดไปเลยนะครับนี่ ฉีดใบเขา ให้เขามีสารอาหารนะครับบำรุงให้เขา ฉีดลงดินนั้นนะครับ ฉีดอย่างอื่นก็ได้นะครับบ่ได้ฉีดได้แต่ทุเรียนฉีดได้ พืชผักอย่างอื่นก็ฉีดได้ ต้นมะละกอก็ฉีดได้ ครับ ต้นมะฮุ่งฉีดได้คือเก่า ต้นกล้วยกล้วยน้อยก็ฉีดครับ ฉีด ทั้งใบทั้งลำต้น ฉีดให้เบิดเลยครับ ให้เปียกๆเลย เขาสิได้รับสารอาหารทั้งใบน้ำหน้าครับ ฉีดลงดินกับปรับ สภาพดินครับ ปรับปรุงดินนำทั้งรากเขาก็สิได้กินคือกันครับ นี่ครับฉีดไปเลยครับฉีดให้เปียกๆเลย ช่วยให้ใบเฮ็ดให้ แตกยอดแล้วก็ใบเขียวใบงาม บำรุงฮอร์โมนนะครับ หรือเป็นปุ๋ยน้ำทางใบนะครับเว้าง่ายๆเพราะพืชก็ต้องการปุ๋ยทางใบคือกันนะครับ พืชต้องการปุ๋ยทางใบสูง หน้าหนาวแล้วก็ซอยเขาบำรุงเขานะครับ <coughs> ครับฉีดลงดินน้ำเลยครับ ให้รากเขาได้กินคือกัน ให้เขาแตกยอดใหม่นะครับฉีดยานี่เป็นยา เร่งยอดคือกันครับ เร่งยอดให้แตกเร็วไวๆ สำหรับทุเรียนใหม่นะครับ ทุเรียนเก่าก็พ่นได้คือกันครับ ทุเรียนใหม่สิบ่ได้ใส่เปลืองหลายปานใดครับ นี่ครับต้นนี้เขียวงามนี่ครับ ใบบ่ทันแก่ปานใดเลยครับใบยังเหลืองมีใบเหลืองใบเก่ากับใบใหม่ใบเก่ากับบ่ทันแก่ โอ้ยใบใหม่บ่ทันแก่ใบเก่านั่นแก่แล้วครับก็สิออกเขียวๆ ต้องฉีดให้เขาจั่งซี้ทุก7 มื้อหรือ10 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งครับทุเรียนนี่นะ ฉีดให้เขาเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งต่อ1วันหรือว่า10วันต่อ1ครั้ง ครับ นี่ครับต้องดูแลบำรุงให้เขา คันให้ปุ๋ยซื่อๆก็บ่พอเด้อครับ มันก็สิเฮ็ดให้ปุ๋ยซื่อๆก็ ยากครับเพราะว่า ส่วนมากพืชผลเขาสิสามารถกินทั้งใบได้หลายกว่าทางดินนะครับ พืชผลทุกอย่าง นี่ครับเปียกๆเลยครับ ฉีดให้ต้นมะละกอด้วย ฉีดได้เบิดครับ นี่ต้นนี้กำลังแทงยอดออกครับเนี่ย กำลังแทงยอดใหม่ครับเนี่ย กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ใบเก่ามันสิหน่อยสิแมงกินแหน่เป็นเชื้อราแหน่ก็บ่ต้องไปซีเรียสมันครับ รอเฮ็ดใบใหม่ให้มันงามๆดีๆก็ได้ครับ ฮอร์โมนนี่ฉีดหลังจากที่ปลูกได้ประมาณเดือน2เดือนนะครับค่อยฉีด เพราะว่าคันฉีดปลูกปุ๊บฉีดปั๊บรากเขาบ่ทันเดินให้ปุ๋ยเขาปุ๊บนี่ โอกาสสิตายก็สูงคือกันนะครับ ต้องให้เขาแตกยอดออกยอดก่อนครับออกยอดอ่อนค่อยเฮาค่อยฉีดให้เขา ให้เขาแตกยอดก่อนนะครับให้รากเขาเดินก่อนค่อยฉีดบำรุงให้เขา คันรากเขาบ่ทันเดินเฮาไปฉีดก็อาจจะตายได้นะครับ พืชทุกอย่างนะครับ ถ้ารากบ่ทันเดินไปฉีดให้ปุ๋ยทางใบนี่ครับ อาจจะตายได้ครับ มันเหลือก็ฉีดต้นมะฮุ่งต้นกล้วยไปเลยล่ะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ปลูกหลายเด้อครับทุเรียน ทดลองปลูกเบิ่งก่อนครับ ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาบำรุงดินครับ วิธีบำรุงดินเฮ็ดจั่งใดครับสิพามาเฮ็ดครับง่ายๆครับบ่ยาก สวัสดีครับ